ใช้ ChatGPT ในชีวิตประจำวันสั่งให้ทำเรื่องอะไรบ้างครับ มีอยู่ สาม อย่างครับที่ผมใช้ ChatGPT นะครับในการทำงานในชีวิตประจำวัน และสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลลัพธ์ของการทำงานผมใช้เวลาประหยัดขึ้นเป็นหลาย สิบ ชั่วโมงต่อวันเป็น สิบ สิบ เท่าเลยครับ นั่นก็คือเคสแรกครับ การเขียนอีเมลภาษาอังกฤษครับ เป็นหนึ่งในสิ่งที่เมื่อก่อนผมใช้เวลาทำเนี่ย สองถึงสาม ชั่วโมงในการเรียบเรียงอีเมล เพื่อตอบลูกค้าต่างประเทศ สิ่งที่น่าสนใจคือผมลดจาก สาม ชั่วโมง เหลือเพียง สอง นาที เมื่อคุณใช้ ChatGPT ในการเขียนอีเมลครับผม ข้อที่ สอง ครับที่น่าสนใจมากๆก็คือการใช้ ChatGPT เนี่ยในการเรียนรู้แทนคุณครับ หมายความว่าคุณสามารถใช้ ChatGPT เนี่ยดูวิดีโอทุกที่ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอจาก YouTube Conference สี่ห้า ชั่วโมงนะครับหรือแม้กระทั่งคอร์สออนไลน์ทั้งคอร์สแทนคุณได้และให้ ChatGPT เนี่ยสรุปกลับมาว่าเนื้อหาสำคัญและสิ่งที่คุณต้องรู้มีอะไรบ้างครับ อย่างที่ สาม ครับ ผมใช้ ChatGPT นะครับในสิ่งนี้คือใช้ในการหาข้อมูลและทำงานวิจัยที่เร็วขึ้นมากๆครับ จากเดิมครับผมทำการบ้านรายละเอียดต่างๆนะครับในการเตรียมงานใช้เวลาในการเตรียมการบางครั้งเป็นเดือนครับ ChatGPT ลดเวลาทั้งหมดตรงนี้เหลือเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้น ผมสามารถหาข้อมูลที่มี reference อ้างอิงอย่างเป็นทางการและถูกต้องแม่นยำด้วยจากการใช้ ChatGPT ในชีวิตประจำวันเพียง สาม เทคนิคนี้ครับ หากคุณไม่อยากตกเทรนด์เรื่อง ChatGPT อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ